เหมือนหลังคาอย่างนั้นอ่ะ
กูมีสาวอยู่ข้างๆตัว
บังแดดอ่ะ
คุมหัว
เออนั่นแหละ
เออพี่ต้องไปอยู่ข้างๆคุมเราด้วย
เนี่ย เนี่ย
เอาลงมาหน่อย
เอาลงมาหน่อยดิไบร์ทเอาลงมาหน่อยผ้า
เห็น เห็นพุงแล้ว
เหมือนบางฝน
เออนั่นแหละ
ตัวตรง
นี่เหรอ
เหมือนบางฝนอะ
เอาเท่เอาเท่
ไม่ต้องแบบนี้เหรอ
มันต้องมือ
ต้องทำให้
เนี่ย
ต้องขยายหน่อยมือ
ต้องทำที่ดูไหมอ่ะ
ไม่เห็นมันจะเหมือนบางฝนเลย
มันเหมือน
ไม่ไบร์ทต้องแบบว่านี่
ไบร์ททำไม่เกาหลีอ่ะ
ทำไมเกาหลีทำแล้วมัน
ไบร์ทต้องลงมาอย่างนี้หน่อยค่อย
มันดูเท่ใช่ไหมมันดูเท่ใช่ไหม
เออไบร์ททำแล้วไม่ไม่เกาหลีอ่ะเห็นปะ
เกาหลีทำแล้วดูหน้าแบบเข้าไปอยู่
เออ
มันต้องมันต้อง
ในอ้อมกอด
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
กางตัว
เออ ประมาณนั้นอ่ะ
ทำหน้าเท่ๆอย่าเหวอ
มันต้องกางต่อไว้ข้างหลัง
มองไปมองมาเหมือนมันค้างคาวแม่ไก่มึง เหมือนค้างคาวแม่ไก่ว่ะ
อ่านี่นี่มีมี production เนี่ยเนี่ย
สูงกว่านี้ได้ไหมเนี่ยแขนอ่ะ
เออ
ทำไมหัวมันเป็นอย่างนั้นนะ
เสื้อมันไม่ได้เสื้อมันแคบ
ผมเสียทรงกลัวโดนผม
เสื้อเสื้อมันไอ้นี่ไง
เสื้อมันแคบ
เดี๋ยวผมเสียทรงเดี๋ยวผมเสียทรง
เออแค่นี้ ต้องนั่งเรียงเส้นอีก
มันเหมือนเอาเสื้อไปทำอะไรอยู่เลยเนี่ย
พอแล้วพอแล้วบาง
พอไบร์ทมันไม่ไม่สวย
มันเหมือนค้างคาวแม่ไก่
มันไม่ใช่ feel อ่ะ
เออ
สวัสดีครับ
ใช่
มันมันจะเป็นมันจะเป็นรูปเนี้ยรูปที่ฉันคิดไว้
ไม่ไม่ใช่
มันแต่มันใช่ไง
กับรูปโอ๊ต
อัดคลิปนี้
มันต้องใช้
ร้อนไหมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องดัง
น้องยังคุยอยู่เลยอ่ะ
เออ แบบที่นู้นเอาแล้วกัน
มันยังไม่ทานโชค
ยังไม่ตื่นหรือว่า ไม่กลับบ้าน จริงๆมาสภาพที่ไม่เมา
ไอเกิล
เอาให้น้องดมวิธีละมุดมีบ้าง